ครับ
ต่อไป มาต่อ ราศีมีนครับ พยากรณ์ดวงชะตาเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสาม สำหรับผู้ที่เกิดราศีมีนนะครับ ราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดระหว่าง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ มีนาคมของทุกปีครับ
โดยทั่วไปของชาวราศีมีนนะครับช่วงนี้เป็นช่วงของเงินทองโชคลาภนะครับเรื่องของคำว่าครอบครัวนะครับช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องใส่ใจคำว่าครอบครัวนะครับเรื่องของพ่อแม่เรื่องของพื้นเพถิ่นเกิด เรื่องของคู่ครองเรื่องของลูกนะครับแล้วก็เรื่องของการสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวนะครับช่วงนี้มันก็จะเพิ่มเข้ามานะครับ ดูซิถ้าเป็นเรื่องงานนะครับชาวราศีมีนเป็นยังไงนะครับชาวราศีมีนช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ ได้เป็นไพ่ The Fool ซึ่งมันแปลว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ นะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสเปลี่ยนงานมีโอกาสย้ายงานมีโอกาสที่จะเริ่ม ธุรกิจใหม่ๆนะครับแต่ไพ่ The Fool เนี่ยเป็นไพ่ของการประมาทเลินเล่อเป็นไพ่ของการกล้าเสี่ยง เพราะฉะนั้นจะทำธุรกิจอะไรก็ขอให้รอบคอบขึ้นอีกนิดนึงอย่ามองโลกสวยอย่างเดียวนะครับเพราะว่าภาพนี้คือคุณอาจจะเผลอเดินตกเหวได้ นะครับนั่นก็คือการตัดสินใจที่ผิดพลาด นะครับ ส่วน ถ้าคุณระมัดระวังรอบคอบให้ดีค่อยๆเดินค่อยๆทำอย่างช้าๆค่อยเป็นค่อยไปผมก็มองว่ามันก็อาจจะดีได้นะครับ ธุรกิจระวังเรื่องของการเก็บสต็อก นะครับเรื่องระวังเรื่องของการลงทุนนะครับแล้วก็ระวังในเรื่องของการที่ตัวเองเนี่ยอยู่ไม่ติด ไม่ได้ดูแลธุรกิจของตัวเองให้มากพอนะครับอันนี้ต้องระวังให้มากๆช่วงนี้อาจจะแปลว่าลูกน้องบริวารลาออกหุ้นส่วนลาออกนะครับก็เป็นไปได้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินนะครับ ชาวราศี มีนช่วงนี้นะครับมันเป็นช่วงที่เรียกว่านะครับมีโชคทางการเงินที่มันจะมีเพิ่มขึ้นนะครับแต่การมีโชคทางการเงินที่มีเพิ่มขึ้นเนี่ยคุณต้องระวังในเรื่องของอ่าการที่พอมีมากเกินจังหวะที่มันดีๆที่มันขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เราโลภ มันทำให้เราคิดว่าเรา อ่าน่าจะได้เงินมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับมันอาจจะทำให้มันเหมือนกับ ไปเล่นการพนันแล้วมันมันกำลังไปได้สวยคุณก็เลยมีบ้านขายบ้านมีรถขายขายรถแล้วก็ทุ่มเต็มที่มันก็เลยอาจจะทำให้เกิดความพลิกผันและทำให้เกิดความเสียหาย เพราะฉะนั้นนะครับ ทำแต่พอดีอย่าโลภและคุณจะรอดปลอดภัยครับ เรื่องของชีวิตคู่บ้างนะครับ ชีวิตคู่ในช่วงนี้นะครับ อาจจะเป็น เรื่องของชีวิตคู่เนี่ย อาจจะเป็นจังหวะจังหวะที่เรียกว่าผู้หญิงเป็นใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นผู้หญิงชาวราศีมีนถ้าต้องการที่จะมีความรักคุณอาจจะต้องเป็นคนเชิงรุกนะครับไม่ใช่ว่านั่งรอจนเกิดนั่งรอว่าจะมีใครมาจีบมันอาจจะไม่มีนะครับคุณต้องเป็นคนเชิงรุกแต่ถ้าเป็นผู้ชายราศีมีนอาจจะอยู่เฉยๆก็ได้นะครับเพราะว่าผู้หญิงเขาจะลุกเข้ามาเองนะครับ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะครับมันบอกเรื่องของความรักที่ทุ่มเทให้กับครอบครัวทุ่มเทให้กับคู่ครองอย่างเอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตายในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีคู่ คนที่แต่งงานแล้วก็อาจจะคนที่มีคู่ก็อาจจะแต่งงานเพราะผู้หญิงเป็นคน กระตุ้นให้เกิดการแต่งงานหรือคนที่มี ครอบครัวแล้วก็อาจจะมีลูกหรือซื้อบ้านซื้อที่เพื่อให้ ชีวิตเป็นปึกแผ่นมั่นคงขึ้นนะครับ สุขภาพของชาวราศีมีน นะครับ สุขภาพของชาวราศีมีนเท่าที่ดูนะครับก็สุขภาพแข็งแรงครับเป็นช่วงจังหวะที่มีความสุขนะครับถ้า มีปัญหาอะไรก็เป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆไม่น่าที่จะมาซีเรียสมาใส่ใจนะครับเพราะนั้น ลุยให้เต็มที่ครับ ในช่วงนี้นะครับไพ่ต้องการเตือนอะไรชาวราศีมีนบ้าง ไพ่เตือนชาวราศีมีนนะครับเป็นไพ่ The Star นะครับ ไพ่ The Star บอกให้ชาวราศีมีนนะครับว่าทำอะไรก็ตามอย่าเพิ่งโหมอย่าเพิ่งทุ่มสุดตัวนะครับ ให้พักเพื่อตรวจสอบว่าตัวเองทำได้ถูกต้องไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วค่อยเดินต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นตรวจมันตรวจสอบ ระบบของตัวเองมันตรวจสอบ เป้าหมายของตัวเองให้ดีแล้วค่อยเดินนะครับสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณ อยู่รอดปลอดภัยเป็นที่สุดนะครับ
ครับ จบไปสำหรับราศีมีน ก็ดวง
ครับ
สิบสอง ราศีของเดือนกรกฎาคมก็ครบแล้วนะครับ
ครับ
อ่า